สวัสดีค่ะ เกดเองค่ะ ก็วันนี้ตลาดเปิดจริงนะ อืม วันนี้วันจันทร์ ใช่ เอ้ยไม่ใช่วันนี้วันอังคาร ลืมหลงวัน ก็ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ตลาดค่อนข้างที่จะ sideway เนอะ เลือกข้างอยู่ว่า เฮ้ย มันจะขึ้นหรือมันจะลง ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องๆ หรือเพื่อนๆ หรือว่าใครก็ได้แหละที่สนใจอยากจะลงทุนหุ้นนะคะ ว่าตลาดมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูนะคะ ก็กดตรงนี้เลย นี่ นี่ เข้ามาตรงนี้นะคะ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวไอ้คนนี้หลบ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 เล็กหน่อย ให้ดูไม่ใช่อะไร ให้ดูความเร็วนะ เดี๋ยวกันนะ เอาใหม่ นี่ อ่ะ เออ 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 อ่า คลิปที่แล้วคือให้ดูว่าเราจะใช้แอปพลิเคชันอะไรนะคะ ที่จะล็อกอินเข้าไปในการเทรดหุ้น อันนี้แหละของจริงที่มันที่มันเปิดจริงตลาดเปิดจริง ดูจากข้างบนที่บอกไงจำได้ไหมคะ ว่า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  ticker ตรงนี้ โค้ดก็คือหน้านี้ที่เรากำลังเปิดอยู่มันก็จะเป็นสีเทาๆ ส่วน watch ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราจะกดให้ไล่ให้ดูเลยนะคะ ว่ายังไง นี่ ticker เห็นไหม วันนั้นบอกว่าถ้าเกิดว่าตลาดเปิดแล้วมันก็จะวิ่งให้เราดูนะคะ ว่าราคาหุ้นเนี่ย มีตัวไหนวิ่งบ้าง เห็นไหม Tasco คอมเซเว่น โมโน หรอ ที่มันวิ่งอย่างเงี้ย ทีแคป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่แหละ คือหุ้น หุ้นที่คนอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร มันมีคำถามของเพื่อนที่ถามว่า หุ้นคืออะไรจะเริ่มยังไง เยอะแยะมาก แต่เกดอยากจะบอกว่า หุ้นคืออะไร คือพวกนี้แหละที่มันวิ่ง แล้วเราจะซื้อยังไง เราก็ซื้อตัวที่เราคิดว่ามีอนาคต แล้วก็สามารถเล่นเก็งกำไรได้ ทำกำไรได้ เออ เราจะต้องทำยังไงหรอ เราก็จะต้องเปิดพอร์ตก่อน เปิดพอร์ตไม่ได้จะให้เล่นเลยนะ เปิดพอร์ตเพื่อที่ว่าจะมีได้ดูแบบนี้ไง มีแอปพลิเคชันดูว่าจะซื้ออะเข้าอะไรยังไงบ้าง ตัวไหนยังไงบ้างไง ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีการลบเราว่าจะต้องเปิดพอร์ตหรืออะไรยังไง แต่อยากให้เปิดเพื่อที่จะได้ดูแบบนี้นะคะ ว่าวันนี้ตลาดเท่าไหร่แล้ว เห็นไหม ตลาดติดลบสาม ติดลบสาม เนี่ย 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 ตลาดติดลบสาม volume เนี่ย สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้วแค่หมื่นเก้าเองอะ แล้วก็อะไรอะ volume อ่ะดัชนีอยู่ที่นี้ volume ไปแล้ว ติดลบสาม โอเค อย่างเงี้ย ดูแล้วยังไงอะ มันจะได้เห็นของจริงไงคะ แล้วเราจะได้มีความรู้สึกว่าภาพมันจะเกิด ไม่งั้นภาพก็ไม่เกิด คุณก็จะไม่เห็นอะไรเลยอะอย่างเงี้ย อันนี้ watch คือเราอยากดูหุ้นตัวไหนเราก็ตั้งเอาไว้เนาะ อย่าง ซี พี เอฟ เงี้ย ตั้งไว้ดูราคา C Oil Centel ต่างๆนานา อันนี้คือแบบที่สนใจนี่เป็นตัวอย่างเฉยๆอะค่ะ ตัวอย่างที่ที่เซตเอาไว้ให้ดูเฉยๆ ส่วนโค้ดก็จะดูอะไรที่เกดบอกเนี่ย อันนี้ของจริงแล้วเราก็ทำได้นะ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ค่ะ พิมพ์ อ่ะ สมมติว่าจะดูอะไรดีอะ เอ โอ ที เอ้ยทำไมชอบหุ้นสาย พวกนี้ก็ไม่รู้ พอมองว่าในอนาคตยังไงถ้าโควิดจบมันก็ก็คงจะมาเนอะ เออ ลองดูดิ อย่างเงี้ย ดูราคาไปเฉยๆอะ ดูไป อ่ะฝึกก่อนฝึกก่อน ฝึกเปิดพอร์ตก่อน เปิดพอร์ตแล้วก็เข้ามาดูพวกเนี้ยใช้ฟังก์ชันก่อน แล้วมันมันไม่ต้องรู้ก่อนแล้วถึงจะเปิดพอร์ต มันไม่จำเป็นเสียเวลา เพราะตอนนี้จับทางได้แล้ว วิธีการที่จะเรียนรู้ให้มันเร็วคือต้องแบบนี้แหละ เออเห็นไหมคะ ต้องเปิดพอร์ตเลย แล้วก็มาดูเลยว่า สวัสดีค่ะ เกดนะคะ คลิปนี้คลิปที่สองแล้วที่มาหัดใช้ฟังก์ชันมือถือในการที่จะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่ถามว่าหุ้นคืออะไร หุ้นเล่นยังไง ต้องเริ่มยังไง เอาใช้ยังไง เริ่มไม่ถูก รู้ทำอะไร อยากเล่น อยากได้ตังค์ วันนี้แหละ เดี๋ยวจะมาบอกให้ดูของจริงเห็นไหมคะ อันนี้ ticker ที่เกดเคยบอกอะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยมันวิ่งเนี่ยมันวิ่งของจริง วิ่งให้ดูว่าเออมันมีหุ้นอะไรบ้าง สิ่งที่ทุกคนเห็นที่มันวิ่งอยู่นี่แหละ เรียกว่าหุ้น หุ้นนะคะ เดี๋ยวจะไป detail ให้ว่าหุ้นอ่ะมันคืออะไรต้องใช้เงินเท่าไหร่ที่จะต้องซื้อ แล้วจะเริ่มยังไง การเริ่มของมันเนี่ย แนะนำให้เปิดพอร์ตก่อน เปิดพอร์ตก่อนเพื่อที่จะโหลดแอปพลิเคชัน แล้วเอาตัวเลข username password มาใส่อย่างที่คลิปแรกที่ทำไป ก็คือมีให้เลือกก็คือมี streaming หรือเปิดกับทางทีมงาน lookKate Online Trading ก็เดี๋ยวพี่เปิดให้นะจ๊ะน้อง ก็คือเอ่อเปิดของบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี แห่งประเทศไทยอะค่ะนะคะจำกัดมหาชน แล้วก็เห็นมุมซ้ายมือไหม มันก็จะมีสีสันสวยๆ อันนี้เป็นเรียกว่า เค ที บี Trade นะคะ ก็คือคลิกเข้ามาฟังก์ชันก็เหมือน Streaming นั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะน่ารักหน่อยนะคะ ทีนี้ดูนะหน้าแรก sum sum ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะบอกอะไร เซตลบค่ะ วันนี้ค่อนข้าง sideway sideway แปลว่าอะไร แปลว่าหุ้นมันก็จะแบบนี้ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบชัดเจนว่ามันจะขึ้นแล้วมันจะลงเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ นี่แหละ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า sideway เนาะ ใครที่จะเล่นนะ ก็ต้องรู้ด้วยนะว่า technical term คำศัพท์ที่เขาใช้คืออะไร ขายหมูขายหมา ตกรถไฟ เดี๋ยวคุณต้องเรียนรู้ แต่ว่าค่อยๆก่อน เอาเป็นว่าวันนี้เปิดพอร์ตก่อน แล้วมาดูของจริงว่ามันคืออะไร อ่ะ มาดู watch watch คือหุ้น favorite หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม นี่เราสามารถตั้งได้นะคะ จะเอา หนึ่ง สอง สาม เป็นอะไรยังไงไปเซตเอาเอง อันนี้ไม่ค่อยได้มาตั้งอะไรหรอกเนาะ เพราะส่วนใหญ่เรา marketing ก็จะมีจอที่แบบดูอยู่แล้ว มือถือก็เอาไว้ดูเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะคะ อ่ะ quote quote ก็คือจะหุ้นอ่ะ จะซื้อหุ้นอะไรก็กดไป วันนั้นบอกว่าล่าสุดมี เอ เอ วี เนาะ ให้ดู เฮ้ย หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดห้า ข้างล่าง ข้างล่าง ตรงนี้ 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 อันนี้ ให้ดูก่อน นี่ หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดห้า มันคืออะไรเหรอ ราคาตรงเนี้ย bid แปดสี่ เรียกว่า bid แปดห้า เรียกว่า offer ราคาตรงนี้แหละ สมมติว่าหุ้น อันนี้เรียกว่าหุ้น คืออะไรอ่ะ เอเชีย อะไรเนี่ย Aviation Public Company Limited อ่ะไม่ค่อยออกนะคะ แต่ให้รู้ว่านี่คือราคา ไอ้นี่คือตัวหุ้น แล้วหุ้นอะไร ก็ต้องดูว่ามันคือหุ้นอะไร ทำอะไร อยู่ในกลุ่มอะไร แบบนี้ วิธีการดูหน้าจอ คุณดูแค่นี้ High Low Open เท่าไหร่ Average เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดห้า นะ เวลาก็ สิบเอ็ดโมงใกล้เที่ยงแล้วค่ะ ก็วอลุ่มการซื้อขายทั้งหมดทั้งวันอยู่ที่เท่านี้ นี่ สองหมื่น นะคะ แล้วก็ bid offer วิธีดูถ้า bid มากกว่า offer หมายความว่าหุ้นก็จะไป ไปในที่นี้เอาง่ายๆคือ แปดห้า เนี่ยมันจะขยับมาอยู่ด้านซ้าย ถูกไหม แปดสี่ จะลงมาข้างล่างแล้ว แปดหก จะขึ้นมาแทน แปดห้า อันนี้ detail ไม่เป็นไร ทุกคนฟังแล้วจะเข้าใจ ถ้าคุณมีพอร์ต ถ้าคุณมีแอปนี้ที่จะเข้าไปดูก่อนว่าคุณจะซื้ออะไร ไม่ค่อยว่ากัน อันนั้นเป็นเรื่องของข่าวสารเทคนิคที่ต้องลง detail เดี๋ยวจะบอกให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ คันจมูก อันนี้ไม่มีสคริปต์นะ คือทำแบบ real ๆ แล้วแบบเพื่อนบางคนก็แบบเฮ้ยมันไม่ทำสคริปต์ดีๆ ทำไม่เป็น ทำได้แต่แบบบอกสด เพราะว่าประสบการณ์จริงๆที่รู้แล้วว่า มันต้องยังไงอะ มันไม่ต้องมานั่งมีสคริปต์แล้ว มัน fake อะหรือเปล่า อันนี้ของจริง โอเคนะ เกดให้ดูไปแล้วนะคะว่าหุ้นที่ ticker ในหน้าจอจริงๆของการเทรดมันเป็นยังไง มันวิ่งยังไง แล้ว bid offer เป็นยังไง ให้ดูไปแล้ว ทีนี้เนี่ย อันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ เอ่อ เราเอาภาพนี้มาจาก Stock Journey ซึ่งเป็นเพจที่อยู่ใน Facebook เหมือนกัน คือไม่ได้มีส่วนไหนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรอก คือเห็นว่าเขาเขาดีอะอะไรดีเราก็นำเสนอแค่นั้นเอง เราไม่ได้แบบว่าฝักใฝ่ฝ่ายไหนฝ่ายไหนหรอก คือจะบอกว่าการเริ่มต้นซื้อหุ้นเนี่ย เขาบอกว่า เอ่อ เริ่มต้นซื้อด้วยเงินเท่าไหร่ มันดูง่ายๆ ซึ่งเราคิดอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้ทำออกมาเป็นภาพให้ทุกคนเห็น การซื้อหุ้นเนี่ย ขั้นต่ำในการซื้อแค่หนึ่งร้อยหุ้นเท่านั้น คุณดูหุ้นใน ใน ในสตรีมมิ่งเมื่อกี้นี้ที่เปิดให้ดูอะ เลือกหุ้นอะไรก็ได้ ซื้อไปแค่ร้อยเดียว เปิดเลยนะ เคาะเลยร้อยหนึ่ง จ่ายเงินเท่านั้น แล้วอาจจะมีค่าคอมมิชชั่นหรือค่า แวต อะไรนิดๆหน่อยๆ ซึ่งมันก็แบบเศษเงินของทุกคนอยู่แล้ว คนที่จะเล่นหุ้นต้องแน่นอน คุณมั่นใจว่าคุณต้องมีเงินเย็นนะ เงินคุณต้องไม่ร้อนนะคะ หมายความว่าไง คนที่ไม่รู้เรื่อง เงินเย็นคือเงินนิ่งๆที่แบบ เออ เป็นเงินออมที่ไม่ได้เดือดร้อนต้องหยิบมาใช้ ชัดๆ เงินร้อนคือวันนี้ต้องใช้เงินหมุนเงินอยู่ เอาเงินนี้มาเล่นไม่ได้ ถ้าเสียหายมาเนี่ยฉันแบบชีวิตฉันจบเลยอะอะไรประมาณนั้น ก็นี่เลยร้อยหุ้นเคาะไปเลย จะเอาอะไรอยากฝึกใช่ไหมเคาะไปร้อยหุ้น เสียเงินแค่ไม่เท่าไหร่ โอเคมาดูตัวอย่างอ่ะที่ที่ Stock Journey ทำไว้ก็คือ อะไรอ่ะ เช่นอ่ะกลุ่มอะไร อย่างที่เกดบอกถ้าคุณอยากจะซื้อหุ้นซื้ออะไรก่อน ก็คิดสิว่าคุณชอบหุ้นอะไร โรงพยาบาล ปิโตรเคมี บันเทิง อะไรพวกนี้เลือกก่อนเพื่อจะศึกษา โอเค อันนี้มันเป็นหุ้นของโรงพยาบาลมีอะไรบ้าง บี เอช อ่ะ เราเข้า บี เอช เนาะ เราดูซิ เฮ้ย บี เอช แพงว่ะ สำหรับบางคนซื้อหนึ่งร้อยหุ้น ใช้เงินหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท หมายความว่าราคา bid offer เมื่อกี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็คูณหนึ่งร้อยแล้วอ่ะเฮ้ยไม่มีตังค์เอานี่ดูนี่ดิอะไรอ่ะนี่อะไร โรงพยาบาลธนบุรี ที เอช จี มันคือตัวย่อของโรงพยาบาลเราคงไม่มานั่งบอกฮัลโหลเธอข้อโรงพยาบาลบริษัทธนบุรีให้ฉันอย่างนี้ไม่ต้องน้องซื้อ ที เอช จี น้องซื้อ บี เอช น้องซื้อ บี ดี เอ็ม เอส จะให้น้อง marketing ซื้อหรือว่าคุณจะขอซื้อเองก็ได้ปัจจุบันเนี้ยมันง่ายหมดอ่ะตัวอย่างสิ่งซื้อพิมพ์คุณต้องดูก่อนว่าหุ้นที่คุณซื้อมันกลุ่มอะไรทำอะไรพื้นฐานเป็นยังไงพื้นฐานแปลว่าบริษัทนี้ทำอะไรหรอกิจการดีไหมงบดีไหมมันเคยปันผลหรือเปล่า ดูไว้เพื่อที่ว่าถ้ามึงซื้อแล้วติด <laughs> อย่างน้อยเนี่ยมันยังมีปันผลให้เว้ย แต่พยายามอย่าติดนะให้มองเป็นการลงทุนถ้าเล่นอย่างนั้นติดไม่ติดเนี่ยคือการเก็งกำไรการลงทุนและการเก็งกำไรมันไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อันนี้ก็เป็นกลุ่มผู้รับเหมามีอะไรบ้าง เอ่อ เอส ซี ซี ที โอ เอ เอส ที พี ไอ Tasco ยางมะตอยอ่ะโอเค โลจิสติกมีอะไร พี เอส แอล เดินเรือ บี ที เอส นี่ไงเล่นอยู่นั่นนะเมื่อกี้ยกตัวอย่างอยู่ได้ไม่ได้รู้หุ้นตัวเดียวนะแต่หมายความว่ามันยกตัวอย่างง่ายๆดีและราคาไม่สูงไงทุกคนจับต้องได้เห็นปะ บี ที เอส หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเห็นไหมหุ้นราคาบาทกว่าก็คูณหนึ่งร้อยไปก็จ่ายกันแค่นั้นน่ะถามว่า น้องสิบแปดขวบยี่สิบขวบมีตังค์ไหมจ๊ะก็มีนะจะขอพ่อมาเล่นก็ได้หรือว่าจะเอาเงินตัวเองค่าขนมอะเก็บมาได้อยู่แล้วอ่ะ บี อี เอ็ม ทำอะไรหรอลองดูซิเขาเขียนว่าอะไรแล้วก็ไปหาได้เว็บตลาดหรืออะไรเงี้ยก็จะมีข้อมูลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น อะไรอะปันผลต่างๆ พี อี ค่า ratio มันมีหมดหรือจะถามนักวิเคราะห์บริษัทโบรกตัวเองก็ได้ถ้าเปิด เค ที บี เอส ที กับเกตนะทีมงาน lookKate ก็มีเหมือนกันทุกอย่างเอาได้หมดจะเอาอะไร one stop service ค่ะเดี๋ยวดูแลให้อ่ะเก้าร้อยสิบบาทเพื่อนมีไหมแค่คุณนั่งรถไฟไปสยามคุณกินข้าวกับเพื่อนคุณก็สามสี่ห้าพันแล้วป่ะถ้าบางคนประหยัดหน่อยก็พันหนึ่งอ่ะสองพันอีเนี่ยลงทุนนะเก้าร้อยสิบบาทเอาไหมถือเอาไว้เผลอๆก็เป็นผู้ถือหุ้นแล้วอ่ะอ่ะค่อยๆซึมซับเห็นไหมหุ้น ซื้อหุ้นแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นผู้ถือหุ้นก็คือคุณเป็นเจ้าของกิจการเขาแล้วในสัดส่วนหนึ่งร้อยหุ้นถ้าอยากได้เยอะก็ซื้อเยอะแค่นั้นเองเนี่ยมีแค่เนี้ย น่ะเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นกลุ่มใช้เงินเท่าไหร่ อ่ะ นี่เห็นภาพจริง บี ที เอส อ่ะ เห็นไหมราคาเท่านี้ อ่ะ เบม เก้า บาท คูณไปเลยนะคะ หนึ่งร้อย เอ โอ ที ห้าสิบเก้า บาท คูณ หนึ่งร้อย ไป ก็จะเป็นเงินที่คุณต้องจ่าย การบินไทย ไอ อาร์ พี ซี อ่ะ บี ซี พี พี ที จี นี่คือราคาหุ้น Bid Offer เห็นไหมล่ะ ไม่ได้มาเชียร์เปิดพอร์ต เชียร์ให้เปิดเพราะว่าคุณจะได้รู้ว่า ยังไง หุ้นเท่าไหร่ ราคาเป็นยังไง เคลื่อนไหวยังไง มัวแต่ไปนั่งเล่นแบบจินตนาการอะก็ช้าหน่อย วันนี้บอกให้แล้วนะคะ จากประสบการณ์ คุณเปิดพอร์ตซะ เปิดยังไงก็นี่เลย ตามนั้นที่บอกไป อันนี้ขายของจริงๆ เปิดเข้าไปในเพจเนี่ยแหละ add นะ กดไลค์ไว้ แล้วก็ add เอ่อ คิว อาร์ ไว้ แล้วเดี๋ยวเรื่องของค่าคอมอ่ะ ก็จะดูแลเป็นพิเศษให้ คือมันบอกไม่ได้หรอกว่าเท่าไหร่ มันอยู่ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันไม่ดีอ่ะ Public มันไม่ดี มาคุยกันส่วนตัวดีกว่า โอเคค่ะ มัวแต่บอกให้เปิดพอร์ตนะ แล้วก็ขอยืมหน่อยนะคะ Stock Journey อันนี้เป็นวิธีการเปิดพอร์ต ก็เปิดพอร์ตเขาก็บอกว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง สำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดหน้า bank book หน้าบัญชีที่เราจะให้โอนปันผลเข้า หรือว่าโชว์ statement เพื่อที่จะขอเปิดบัญชีแค่นั้นแหละ รายละเอียดไปถามที่ marketing เลย เดี๋ยวพี่ส่งให้น้อง ว่า marketing คนไหนจะดูแล แล้วก็ให้เขาดูแลเป็นพิเศษนะคะ ก็ทักทายกันมาใน ไลน์ แอดได้เลย ที่ add เอาไว้ แล้วก็นั่นแหละ มีแค่นี้แหละสี่อย่าง แค่นั้น แล้วก็มีตังที่คุณคิดว่ามีเงินเย็นนั่นแหละ แล้วก็จะได้มาซื้อขายได้ โอเค แล้วก็อันนี้ step ที่สอง เขาบอกว่าอะไรทำความรู้จักตัวเองว่าเหมาะกับการลงทุนสไตล์ไหน เออ เขาพูดดีเนาะ เอ่อ จากประสบการณ์แล้วเนี่ย คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นสไตล์ไหน มันจะเป็นอย่างนี้ day trade run trend swing trade เดี๋ยวไปศึกษา เดี๋ยวให้น้อง marketing สอน หรือไม่ก็ เดี๋ยว lookKate Online Trading จะมาบอกให้ฟังสั้นๆ เอาแบบ real ๆว่ามันคืออะไร real ๆเร็วๆ แล้วเข้าใจง่ายไม่ต้อง detail เยอะ โอเคนะ โอเค แล้วเพจเว็บไซต์ที่จะเข้าไปหาข้อมูลได้ นอกจากเพจของ เค ที บี หรือว่าเราซึ่งเป็นโบรกเกอร์นะคะ เข้าไปดูที่เซ็ตตลาดหลักทรัพย์ จะได้ข้อมูลที่แท้จริง Settrade ในการซื้อขายเหรอ เออ ใช่ แล้วก็อันนี้ไม่รู้ละ ไม่รู้จัก รู้แต่ว่าให้เข้าไปดูใน Settrade กับไอ้นี่ละกัน เนี่ย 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 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย เห็นปะ เขาจะบอกว่า มันจะมีข้อมูลงบการเงิน มีสัดส่วนผู้ถือหุ้น เขาจะให้ดูใครถือหุ้นเยอะ สมมติว่าวันนี้คุณซื้อหุ้นไปแล้วคุณเคาะเยอะมากอะรายชื่อคุณก็จะไปอยู่บนอันดับแรกๆ หรือ top ไฟว์ top สิบ มีตังเป้า ซื้อไปเลยเยอะๆ แต่ถ้าไม่มีเริ่มต้นร้อยหุ้นก่อนที่พี่บอกนะจ๊ะ แล้วก็โอเค ทีนี้เพื่อนก็สามารถดูราคาย้อนหลังได้ด้วยแล้วเออแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะตามที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยแจก warrant ด้วยยังอะไรยังไง warrant มันเป็น detail ข้างในเอาไว้ให้คุณซื้อหุ้นตัวนั้นก่อนแล้วพอคุณ มีว่าเฮ้ยจะ X war มันจะ warrant เดี๋ยวคุณจะรู้เองอะว่าเฮ้ยมันคืออะไรเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเรียนรู้ไปปันผลแต่บริษัทก็จะมีนะคะ เลือกซื้อไว้ถ้าอยากได้แบบบริษัทที่มีปันผลถือกินยาวๆก็เข้าไป เข้าไป search ดูว่าจะซื้ออะไรหุ้นตัวเนี้ยปันผลหรือเปล่ามีระหว่างกาลไหมแบบปีนึงจ่ายสองทีเปล่าเฮ้ยหรือว่าปีนึงครั้งนึงอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะเนี่ย Settrade ก็เข้าไปดูได้เลยแค่นี้เองค่ะ ตอนนี้เวลา สิบสองโมงสิบนาทีแล้วนะคะเมื่อกี้ดัชนีเนี่ยเซ็ตติดลบอยู่ที่ สามสี่ จุดใช่ไหมตอนนี้ลบหนึ่งแล้วนะคะ volume การซื้อขายก็ขยับขึ้นแล้วอยู่ที่ สองหมื่น คือ จะบอกเทคนิคให้ฟังคำพูดเมื่อกี้ลบสี่ตลาดลบสี่ตอนนี้ rebound แล้วเหลือลบหนึ่งโอเค rebound แปลว่าขึ้น rebound ขึ้นนะคะแต่ถ้าติดลบก็คือเนี่ยมันลบสองลบสามเออ ประมาณนี้เนี่ยแหละ rebound อ่ะได้คำหนึ่งละ SET rebound นะคะเหลือลบหนึ่งส่วนราคาหุ้นก็ยังเหมือนเดิม sideway ก็แกว่งข้างเหมือนเดิมตึ๊กจึ๊กจึ๊กเห็นกราฟเล็กๆนี่ไหมมัน sideway อยู่มันอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลงจิ๊ดจิ๊ดอย่างเงี้ยค่ะก็แปดสี่ แปดห้ามันก็อยู่แถวเนี้ยราคา average มันก็แปดหกสูงสุดวันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง อันนี้ให้กลับมาดูเพราะว่าจะได้เห็นภาพจริงไงเราดูของจริงได้วันนี้เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ว่าเห็นไหมดูดิตั้งไว้ตรงนั้นคอมพิวเตอร์เปิดทิ้งเอาไว้เพราะก็ดับไปแล้วด้วยเพราะว่า มัน sideway อ่ะมันน่าเบื่อมันหงุดหงิด <laughs> หงุดหงิดก็มานั่งสอนไง ไม่ได้สอนมานั่งแนะนำให้ดูเพราะว่าถ้าเพื่อนๆถามทุกคนเนี่ยเหนื่อยเนอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวส่งคลิปให้เลยจะได้ง่ายๆแล้วก็อดทนเสียเวลาดูหน่อยละกันแล้วก็เกดก็พยายามพูดเร็วให้มันให้มันกระชับแล้วมันจะได้เข้าใจค่อยๆทีละ step ไปเรื่อยๆแล้วจะได้รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยกับการที่เราจะ ทำให้เงินมันงอกเองอะดีกว่าอยู่เฉยๆซื้อร้อยสองร้อยหุ้นสามสี่ห้าร้อยหุ้นก็ก็เป็นเงินอยู่ดีๆเงินขึ้นมาห้าบาทสิบบาทอะเอาไหมเออเนาะช่วงนี้ก็เงียบๆว่างๆศึกษาเถอะค่ะ เออมันจะมีโค้ดของคำคมคนมีตังเขาก็บอกเขาแยกแยะเลยว่าคนรวยคิดยังไงคนจนคิดยังไงวันนี้ถ้าเราอยากเป็นคนที่รวยเหมือนคนอื่นเขาวิธีคิด mindset ต่างๆเนี่ยก็ให้เปลี่ยนแล้วก็คิดให้เป็นนะคะนะคะแค่นั้นเองค่ะ ก็มีแค่นี้วันนี้ก็ได้ดูของจริงว่าตลาดเปิดมันวิ่งยังไงบวกลบยังไงนะคะแล้วก็ช่วงเวลาเปิดของมันอยู่ที่ สิบโมงเช้านะคะ สิบโมงตรง ตลาดก็จะ ticker จะวิ่ง ticker ไม่วิ่งแปลว่ามันปิดนะ มันจะมีสองช่วง เก้าโมงครึ่ง จะทำ project price ก็คือเป็นราคาว่าวันนี้จะเปิดเท่าไหร่ มันก็จะกระดึกกระดึกไปเรื่อยๆตั้งแต่เก้าโมงครึ่งพอสิบโมงปุ๊บตลาดเปิดปั๊บ มันเปิดราคาไหนนั่นคือราคาเปิด นะคะ ว่ากันด้วยราคาเดี๋ยวมันจะมีวิธีการซื้อด้วยราคาเปิดวิธีการซื้อราคาปิดเอาไว้ก่อน แล้วก็วันนี้ก็ได้เรื่องนี้แล้ว แล้วก็เวลาเปิด สิบโมงปิดอีกทีเนี้ย สิบสองจุดสามศูนย์ ตอนนี้ สิบสองจุดสามสาม เนี่ยเดี๋ยว สิบสองโมงครึ่งมันจะปิดเลย ปิดให้ทุกคนไปทานข้าวกัน ไปคุยกันฮัลโหลซื้ออะไรไปกำไรหรือยัง <laughs> อย่างนี้นะ ให้ไปพักสมอง ก็แล้วเปิดอีกทีเท่าไหร่นะคะ สองโมงสิบห้า Project Price ทำราคาเปิดนะ วันนี้ได้แล้วนะ Project Price คืออะไรทำราคาเปิด แล้วก็ สิบสองโมงครึ่งเป๊ะ เปิดปุ๊บ หรืออาจจะเปิดก่อนก็มีแล้วแต่แล้วแต่ตลาด <laughs> นะคะ เปิดเสร็จแล้วก็ run ยาวเทรดไปจนถึง สี่โมงครึ่งปิด ปิดเลย แต่ไม่สนิท ปิดเพื่อทำราคาปิดนะคะ Project Price เหมือนกันเป็นราคาปิด เอ ที ซี ปิดอีกทีบวกเข้าไปอีกประมาณนิดหน่อย สาม สี่ ห้า ทีไม่เกิน อันนี้ไม่รู้เป๊ะๆ รู้แต่ว่า สี่โมงครึ่งปุ๊บ standby เตรียมซื้อราคาปิด เตรียมขายราคาปิดนะ เดี๋ยวมันสนุก มันจะมีแบบ ซื้อขายภายในวันด้วย อย่างที่เพจนั้นบอกว่า day trade นะคะ เป็น day trade มี มีซื้อวันนี้ขายวันนี้จบเลย หรือซื้อวันนี้ เก็บไว้ยังไม่ขาย ก็ดีลเงินไป ก็แค่นั้นเอง ซื้อขายภายในวันรู้กัน โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณที่ที่ดู แล้วก็อยากจะให้คอมเมนต์ใน ใน YouTube ด้วยเหมือนกันว่า เธอต้องไปปรับปรุงอะไรบ้าง อะไรเนี่ย <laughs> เธอต้องไปปรับปรุงอะไรบ้าง แล้วก็อยากรู้อะไรบ้าง ช่วยคอมเมนต์หน่อย เพราะว่ามันก็เป็นคลิปที่สองที่ตั้งใจทำ แล้วก็ เป็นอะไรที่เรียลจริงๆ เรียลจริงๆ ไม่ได้มีสคริปต์ ไม่ได้มีอะไร ถ้าพูดกลับไปกลับมาซับซ้อนยังไงก็ต้องขอโทษแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ ขอให้รวยๆ ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ